สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาพบกับผู้ป่วยไตเสื่อมที่ได้รับการฟอกแล้ว แล้วก็ได้รับการปลูกถ่ายไตเรียบร้อยแล้ว ก่อนทานอูมิอาจจะมีอาการที่ค่อนข้างที่จะแบบไม่ค่อยโอเคเนาะหลังทานแล้วก็มีค่าเลือดที่ดีขึ้นจนสุดท้ายได้รับการปลูกถ่ายไต เดี๋ยวมาฟังเสียงจากผู้ป่วยเองค่ะ ขอสัมภาษณ์ว่าก่อนที่จะทานอูมิเป็นผู้ป่วยฟอกไต มีอาการอะไรบ้างถึงได้หาสารอาหารอย่างอูมิเอาไปช่วย
ครับ ก็มันไม่มีแรงอะมันไม่มีแรง แล้วก็เวลาฟอกๆเวลาฟอกๆไปเนี่ย ทำให้หัวใจมันตีบ
อ
เส้นเลือดมันตีบื
ม
เส้นเลือดมันตีบก็ ต้องทำบอลลูน ดีดีมันแตกมันตีบอีกเส้นหนึ่ง
ค่ะ
อืม
อืม
ก็เลยภรรยาเขาหา ของมาให้กินเป็นผลิตภัณฑ์อูมินะ
อืม ค่ะ ก็ทานอูมิ
แล้ว มากินแล้วก็ ค่อยชั่วขึ้นอะไรขึ้นแล้วก็ เข้าคอร์สปลูกถ่ายไตได้ มันก็เลยแข็งแรงเวลา
อืม
ฟอกตอนฟอกก็ไม่เป็นไรขึ้นมา ก็ปกติ แล้วก็แรงร่างกายเราจะแข็งแรงกว่าคนอื่นเขา
อืม หลังจากทานอูมิไปแล้ว
ใช
ก็คือมีอาการที่ไม่เพลีย
่ ไม่เพลีย
แล้วก็ร่างกายแข็งแรงกว่าตอน
ขับรถกลับบ้านได้ด้วย
ก่อนหน้านั้นก็คือก่อนที่ฟอกไตโดยที่ไม่ได้ทานอูมิ
โอ้โหนั่นมันไม่ไหวเลยต้องให้ภรรยากลับไปรับ
อันนั้นคือ ก็คือไม่สามารถขับรถเองได้
ใช่
ไปทำงานก็ยากลำบาก แล้วก็อ่อนเพลีย
ใช่
แล้วก็มีผลข้างเคียงคือเส้นเลือดตีบอะเหรอคะ
ทำให้เส้นเลือดหัวใจตีบ
แล้วมี อ๋อ เส้นเลือดหัวใจตีบ ก็คือมีโรคแทรกซ้อนค่อนข้างจะเยอะ
ใช่ มี เยอะเลยล่ะ
อ๋อ ดวงตาก็ฝ้าฟางขึ้น ช่วงแรกเลยที่ทานปุ๊บแล้วรู้เลยนี่นานแค่ไหนคะ
หก 3 เดือน6 เดือนฮะ3 เดือนแรกก็ค่อยๆยังชั่วแหละ6
อืม
เดือนนั่นก็เลย
อืม
หมอก็ยังงงเลยปกติก็เลยได้เข้าคอร์ส
อ๋อ ก็คือทานไป 3 เดือนแรก ก็อาการเริ่มดีตั้งแต่เดือนแรกเรื่อยๆมาแต่ 3 เดือนแรกนี่ก็คือปกติแล้ว
เออ ใช่ใช่ใช่ ใช่
แล้วก็คุณหมอนี่ก็คือตกใจเหมือนกันว่าทำไมอาการดีขึ้นจากแต่ก่อนที่แบบว่า
อ่าฮะ ใช่ อ่อนแอ
อ่อนแอไม่มีแรงอะไรเงี้ยก็แข็งแรงขึ้นมาทานข้าวได้ปกติใช่ไหมคะอืม
ใช่ ใช่ ปกติแล้วตอนนี้ กินเยอะกว่าเดิมอีก
เพราะว่าหลังจากที่ค่าเลือดดี ดีมากๆแล้วก็ได้เข้าคอร์สปลูกถ่ายเนาะ
ใส่เขาก็ปลูกถ่าย
ค่าเลือดดีตลอดนะคุณหมอเขาจะตรวจเยอะใช่ไหมคะการที่จะปลูกถ่าย
ใช่ ตรวจเยอะฮะ โอ้ย ตั้งแต่หัวจนเท้า
กินอูมิวันละกี่ซองนะคะก่อน
ไม่
แรกๆเลยช่วงแรกๆก่อนที่จะแบบอาการดีขึ้นเรื่อยๆค่ะ
ใหม่ๆอ่ะสองซอง
เช้าเย็นหรือเปล่าคะ
เช้าสองเลยฮะเย็นสอง
เช้า 2 เย็นด้วยไหมคะ
เย็นก่อนนอน
อ๋อก่อนนอน
อ่าฮะ
รวมแล้ววันละกี่ซอง
4 ซอง
วันละ4ซองตอนที่อาการแย่มากๆเลยใช่ไหมคะแล้วหลังจากนั้น
ใช่ ก็กินวันละซองเราหายเพลียหายอะไรแล้วเราก็เหลือ1 ซอง
อ๋อก็คือ
ก็ได้ประหยัดเงินหน่อย
ใช่ก็คือมันหมายถึงคอร์สที่เราจ่ายเนาะแต่มันทำให้ร่างกายเราดีขึ้นพอเราดีขึ้นแล้วเนี่ยเราก็ลดจำนวนซองของอูมิไป
ใช่ใช่ใช่ ใช่แล้วเราอันนี้ก็เลยสดใสไปไหนเข้าไหนก็ได้
ก็ ถือว่าโชคดีมากเนาะก็ได้ปลูกถ่ายไตเนาะสุขภาพก็แข็งแรงเป็นคนปกติได้เลยโอเคตอนนี้ก็ยังทานอูมิอยู่อีกไหมคะ
ได้คอไต ตอนนี้
อ๋อปลูกถ่ายไตแล้วเขาห้ามทานอะไรเลย
ไม่ทานปลูกไทยแล้ว ถ้ามันจะเสริมใช่เพราะจะกลับมาลองมากินฮาร์ท
ห้ามไปยุ่งกับอะไรเลย อ๋อ
เพราะจะมาหามาลองกินฮาร์ทดูว่า เพราะระบบหายใจเรามันสะดุด
อ๋อ
ก็เลยมากินฮาร์ทให้เพื่อเพราะเราเส้นเลือดมันตีบ
ดีขึ้นไหมคะหลังจากทาน
เวลา เวลาภรรยาเขาบอกว่า เวลานอนอ่ะ เวลานอนแล้ว หายใจมันหายใจไม่ดี
อืม
พยายามคอยสังเกตแม่บ้านคอยสังเกตแล้วก็
อืม
เริ่มจากมากินฮาร์ทใหม่
อืม
ตอนนี้ลองก่อน ลอง ทีละซอง
ค่ะ
คือ วันเว้นวันอ่ะ
อ๋อ
เพราะก
ให้ร่างกายมัน
ลัวว่า ปรับได้ก็
ปรับสมดุล
ว่าร่างกายปรับ
อืมแล้วก็ดีขึ้น
ก็
พอทาน Heart เข้าไปมันก็โอเคอยู่แล้วเนาะอืมหายใจดีขึ้น
เพราะมันก็หายใจ อย่างนี้ เพราะแม่บ้านผมจะคอยสังเกตผมไม่รู้หรอก
อืมนี่ได้แม่บ้านดีนะเนี่ยอืมโอเคขอบคุณค่ะ